ฮัลโหล เกรดดินออก เกรดหินออกจากดินนะคะดูดิมีหิน วันนี้งานของเราคือการ เกรดหินอยู่ตรงนี้ออกไปนะคะ มันเกรดได้ด้วย ลองเอาเกรดคันนี้ดูดิ โอ้ตัวนี้น้ำหนักไม่แรงนะคะ โหมุดอย่างเดียวเลยตัวนี้โอ้โหน้องๆบรุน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  บรุน ไหน ลองตัวนี้ดิอันนี้น่าจะใช้ไม่ใช่นะ อันนี้คือ รถ แมคโครของเราไหน ลองเคลียร์หินดิ นี่มันเคลียร์ได้นะคะทุกคน นี่มันหมุนรอบทิศได้ด้วยดูดิ ตุ้ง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  ตุ้ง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 โห นี่มันหักคอมันลงได้ด้วยนี่ ตักเด้ตักหินออกให้หมด เป็นไงเป็นไง นี่ โอเคนะคะทุกคนวันนี้ รถก่อสร้างจิ๋วลองมาขนหินเล่น เราลากันไปก่อนนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้ว